สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุขุสุคนเด้อจ้า มาเจอกับยายเทพตาเทพอีกแล้วนะคะยายเทพตาเทพ channel เด้อค่ะ มื้อนี้ยายเทพก็จะมาชมวิธีพามาชมวิธีการเจาะกระเป๋าเนาะค่ะเจาะกระเป๋าเสื้อซาฟารีนะคะ เป็นเสื้อผ้าไหมของลูกค้าเนาะจ้ะ ขอเอ่ยชื่อเพิ่นแน่เนาะดอกเตอร์เดือนเพ็ญเนาะค่ะดอกเตอร์เดือนเพ็ญ ก็จะเป็นเจาะกระเป๋าบนเนาะค่ะของเสื้อซาฟารีเนาะค่ะ อ่าเขาขอ ลูกค้าขอแบบว่าเออปกติก็จะเอาแค่กระเป๋าล่างเนาะตัวนี้ขอเป็นกระเป๋าบนแล้วก็ทรงของเสื้อคอตั้งแบบซาฟารีนะคะ ก็กำลังทำการเจาะเนาะค่ะก็จะใส่อันผ้ากระเป๋าว่างด้านนอกเนาะค่ะด้านนอกวางให้ได้ระดับนะคะ อ่าวางให้ได้ระดับเราก็มาเย็บด้านในเนาะค่ะเย็บด้านใน ตรงมุมก็ใส่ได้ที่แน่เนาะจ้ะเวลาเรา เวลาอันเฮาอันคลิปมันจะได้บ่ทะลุออกด้านนอกเนาะค่ะได้จะได้บ่ลุยเนาะค่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นจุดสำคัญเป็นมุมสำคัญนะคะ เสร็จแล้วเฮาก็มาทำการคลิปเนาะค่ะอาจจะรวบรัดตัดตอนแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่า แม่น้องเนเขาเป็นคนทำเป็นคนเย็บอยู่ที่บ้านนอกเนาะค่ะที่บ้านยายเนาะบ้านแม่ยายเทพนี่แหละค่ะ เพราะว่าเราต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลาเนาะค่ะบางที่ยายก็เรียก เรียกได้ทุกเวลาเนาะค่ะ <laughs> เวลาเราต้องการหยังหรือว่าเวลาเรา บ่เห็นไผเราก็สิเอิ้นหาเนาะค่ะ ยายก็จะนอนอยู่ในบ้านเนาะค่ะ ส่วนจากที่ทำงานของ แม่น้องเนเขาก็จะอยู่ ในบริเวณเดียวกันแหละค่ะแต่ว่าอยู่คนละมุมของบ้านเนาะค่ะ ค่ะก็จะมอง เห็นกันอยู่เนาะจ้ะเวลาเราเอิ้นก็เตรียมพร้อมตลอดเวลาเนาะค่ะเพราะว่าผู้เฒ่าเนาะเราก็สิอยากเอาแต่ใจแหน่จักหน่อย <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะค่ะก็ดูแลยายไปนำแล้วก็เฮ็ดงานไปพร้อมเนาะจ้ะ ค่ะก็จะเป็นการเจาะกระเป๋า ค่ะเจาะแล้วเราก็กลับด้านออกมาเนาะค่ะก็จะเป็นผ้ากระเป๋าก็จะมาอยู่ด้านในนะคะนี่แหละค่ะมุมมุมของอ่าที่ว่าที่ยายเทพบอกว่าอันคลิปให้ระวังแล้วก็ปล่อยได้ทีๆนะคะตรงช่วง อ่ามุมฉากเนาะค่ะมุมสี่เหลี่ยมที่เรา อ่าที่เรา เย็บเนาะค่ะ อ่า พอเรา อั่น กลับด้านกระเป๋าเข้าไปข้างในแล้วเนาะค่ะ เราก็เอาฝากระเป๋าที่เราเตรียมไว้เนาะจ้ะ ฝากระเป๋าเราก็กะขนาดให้ได้ ให้ได้ขนาดเนาะค่ะ ประมาณสี่นิ้วสามกระเบียดเนาะค่ะ บ่เอาเต็มห้านิ้ว เพราะว่ามันสิกว้างเกินไป อ่า หรือจะ ผู้ใดผู้น้อยหรือว่ามือน้อยก็ใช้ ใช้สี่นิ้วครึ่งก็พอเนาะจ้ะ ฝากระเป๋าบนก็จะมีความกว้างอยู่ประมาณห้าขีดนะคะ ครึ่งนิ้วก็อีกหนึ่งขีดเนาะจ้ะ ก็จะเป็นขนาดที่พอดีและสวยงามนะคะ พอเราสอดเข้าไปได้ อ่า ระดับแล้วเนาะ เราก็กะเอาเนาะค่ะ เพราะว่า แม่น้องเนเขาก็จะเย็บอย่างผู้เชี่ยวชาญนะคะ เขาก็จะใช้วิธีกะเอาเนาะค่ะ เพิ่นก็สิกลับด้านเย็บกระเป๋าเนาะค่ะ เย็บกลับด้านในเย็บ เย็บตรง ผ้ากระเป๋าแล้วก็ตรงที่เราขีบเนาะ อันนี้จะไม่โชว์ด้าน ด้านนอกเนาะ จะไม่โชว์ได้ด้านนอกค่ะ อย่าที่พูดผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ เอ่อ เวลาเรากลับด้านออกมาเนี่ยจะบ่ได้เย็บ เย็บคิ้วตรง ตรงด้านนอกเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นเย็บแบบว่า เย็บด้านในเสร็จก็จะไม่โชว์ฝีเข็มด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นแบบเรียบๆไปเลยเนาะจ้ะ ค่ะ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะค่ะ แม่น้องเนเขามีเทคนิค ในการ พลิกแพลงนะคะ เขาจะมีพรแสวงพรสวรรค์ของเขานะคะ อันนี้ยายเทพก็พูดตามลักษณะของ การทำงานของเขานะคะ เขาทำกับใครหรือว่าทำกับเฒ่าแก่เก่าสมัยก่อนเนาะ ยายเทพก็เคยไปฝึกงานสมัยที่ เอ่อ มาทำงานแรกๆเนาะจ้ะ เราจะเป็นคนที่ได้งานยากนะคะ แม่น้องเนเขาจะเป็นคนเป็นช่างที่ฝีมือ ที่สุดในร้านเนาะค่ะ สมัยที่ทำกับเฒ่าแก่เนาะ สมัยที่ อ่า ยังไม่ได้เปิดร้านเองเนาะ เราเรียนเสร็จแล้วเราก็ไปฝึกงานหรือว่าไปทำงานตามร้านก่อนเนาะค่ะ เพื่อหาประสบการณ์ อ่า แกก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็งานยากนี่ต้องเป็นเขา งานหินหินต้องเป็น เป็นแม่น้องเนเนาะ เป็นพี่สาวยายเทพเอง แล้วก็ยายเทพก็จะเป็นเด็กหัดงานนะคะ สมัยนั้นเนาะจ้ะ ค่ะ ก็ แกก็จะมีวิธีพลิกแพลงเนาะ อันนี้ก็คือเย็บ อ่า เย็บริมกระเป๋าเนาะค่ะ เย็บตัวกระเป๋า พอแกเย็บ อ่า ฝากระเป๋าเสร็จแล้วเนาะ คือฝาตั้งเนาะค่ะ ก็จะไม่ยากค่ะ ก็จะไม่สลับซับซ้อนอะไร แกก็จะมาเย็บ อ่า กลับด้านกระเป๋าเนาะ แกอาจจะมีเทคนิค อ่า คนละวิธีกับยายเทพเนาะค่ะ ยายเทพก็ ทำในส่วนที่ อ่า แล้วแต่งานเนาะค่ะ แล้วแต่งาน เพราะว่า งานบางอย่างเราก็สามารถ พลิกแพลงได้หลายรูปแบบ บางอย่างไม่สามารถพลิกแพลงได้ เราก็จะทำไปตามนั้นนะคะ แล้วก็แล้วแต่ผ้าด้วยเนาะ ผ้าอันไหนเหมาะกับ วิธีเย็บแบบไหนเนาะค่ะ บางอย่างหนา บางอย่างบาง เราก็แล้วแต่ ผ้าเนาะค่ะ นี่ก็เป็นผ้าไหมเนาะค่ะ พอเราเย็บเสร็จแล้วเราก็จะเจียนให้ได้ความพอดีพองามเนาะค่ะ จะได้ไม่เทอะทะไม่เกะกะเนาะ ทีนี้แกก็จะเย็บ อ่า เย็บเสร็จแล้วแกก็จะกลับด้านเนาะค่ะ กลับด้านกระเป๋าออกมาแบบ เย็บหุ้มเนาะค่ะ โอ้ แกสามารถมากเลยวิธีการเย็บพลิกแพลง อันนี้ไม่ได้ชม กันเองนะคะ แต่ว่ายายเทพยังเรียนรู้กับเขายังยังได้ไม่หมดเนาะ ก็เทคนิคในการพลิกแพลงหาวิธีไหนที่จะทำให้ งานออกมาเรียบสวยอะไรแบบนี้เนาะจ้ะ นะคะ พอเราเย็บกลับด้านกระเป๋าเสร็จแล้วเราก็จะมาเย็บอ่า อ่าเรียกอะไรนะปากกระเป๋าด้านบนนะคะ เราจะไม่โชว์ฝีเข็มด้านนอกนะคะ แล้วก็จะใช้วิธีกลับด้านเข้ามาเย็บด้านในค่ะ เปิดเข้ามาเย็บเลยไม่ได้ไม่ไม่ได้กลับเนาะเปิด ในขณะที่เราทำตัวกระเป๋าเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะเย็บด้านในนะคะแล้วเย็บล็อกปากกระเป๋าค่ะ เย็บล็อกด้านในค่ะเราจะไม่โชว์ด้านนอกนะคะ เสื้อตัวนี้จะเย็บปากกระเป๋าแบบไม่โชว์ได้ด้านนอกค่ะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ ส่วนไหนไม่ เยอะเกินไปเราก็เจียนออกได้เนาะ ค่ะ เนี่ยตรงนี้เขาสามารถมากงานบางทีเป็นลูกค้า งานงานนอกนะคะลูกค้า เขาเรียกอะไรนะลูกค้าต่างประเทศอย่างเงี้ย เขาก็สามารถทำได้สมัยที่จะได้เป็นเด็กฝึกงานเนาะค่ะ เสื้อโค้ทปาติโค้ทอะไรพวกเนี้ยแม่น้องเนจะต้องได้รับงานพวกแบบ เขาเรียกอะไรกินยาก <laughs> งานหินหินนะคะ แต่เขาก็มี ความคิดว่าเขาไม่ชอบงานง่ายเขาบอกว่ามันเหมือนเราไม่มีความสามารถ อันนี้คือความคิดของแม่น้องเนเนาะค่ะเขาก็จะบอกว่า เขาชอบงานยากๆรู้สึกท้าทาย แล้วรู้สึกได้เรียนรู้เขาว่าแบบนี้เนาะค่ะ อันนี้คือ อ่าคือ นิสัยการทำงานของแต่ละคนเนาะส่วนยายเทพอะไรก็ได้ อ่าบางคนก็ชอบงานง่ายบางคนก็ชอบงานยากเนาะค่ะบางคนได้งานยากก็บ่นเนาะเพื่อนเพื่อนเพื่อนกันนี่แหละค่ะที่ทำอยู่ด้วยกัน หาว่าเฒ่าแก่ให้แต่งานยากๆแต่แม่น้องเนยเขาไม่เคยบ่นนะคะเรื่องงานยากเขาชอบค่ะ อ่า อันนี้ อันนี้ขอ ขอ อ่า เขาเรียกอะไรวิจารณ์เนาะ <laughs> วิจารณ์แม่น้องเนหน่อย สมัยที่ได้เป็นเด็กหัดงานเนาะ เข้ากรุงเทพใหม่ๆ อ่า พี่สาวเขาก็ชอบงานหิน เฒ่าแก่ก็ชอบให้งานหินงานยากกับเขาเนาะค่ะ เขาไม่เคยบ่นเลย ยายเทพทำกับเขามาตั้งหลายปีก็ไม่เคยเห็นเขาบ่นว่า ให้แต่งานยากเขาไม่เคยบ่นเลย เขากลับบอกว่าชอบมันท้าทายเขาว่าแบบนี้เนาะจ้ะ ส่วนเพื่อนก็จะบ่นเฒ่าแก่ว่าให้แต่งานยากๆหินก็หินอะไรแบบนี้เนาะ ส่วนพี่สาวเราไม่เคยปีปากบ่นเลยสักคำสักแอะเลยนะคะ ก็จะเป็นเทคนิคเนาะ เป็นเทคนิคของแต่ละคน อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาย้ำปากกระเป๋าเนาะค่ะ วิธีทำก็แสดงให้ดูเนาะ ยายเทพก็จะบรรยายไปเรื่อยๆ ก็เล่าให้ฟังเนาะค่ะ ประสบการณ์การทำงานค่ะ เราก็จะไม่มีเส้นเย็บเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะ เราจะเย็บด้านในเนาะค่ะ จะไม่มีได้ได้โชว์ด้านนอกนะคะ สังเกตให้ดีเนาะ เป็นผ้าไหมที่เนื้อละเอียดนะคะ แล้วเราก็มาย้ำตรงปากกระเป๋า แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เพราะว่าตัวกระเป๋าแม่น้องเนยเขาก็จะเย็บด้านในกลับด้านมาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ค่ะ แล้วเขาก็จะมาย้ำตรงปากกระเป๋า เขาจะมีความเขาเรียกอะไรเฒ่าแก่ก็ชื่นชมเขาในในทำนองที่ว่าเขามีความสามารถพิเศษใน อ่ามีความ เขาเรียกอะไรนะ มีพรแสวงค่ะ มีพรแสวงเนาะ ไม่ใช่พรสวรรค์อย่างเดียว พรสวรรค์บวกพรแสวงเขาว่าแบบนี้เนาะ ตั้งฉายาให้เขาเนาะค่ะ ค่ะ เขาก็จะย้ำแค่ตรงนี้ก็เสร็จแล้วเนาะค่ะ ส่วนตรงปากกระเป๋าจริงๆเราจะไม่ได้โชว์ได้นะคะ เราจะเรียบๆ อันนี้ยังไม่ได้รีดเนาะ ถ้าไปรีดก็จะยิ่งเรียบยิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาส่งกำลังใจให้ช่องยายเทพตาเทพ channel นะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ